พ่อชอบคะถ้าอย่างนั้นเนี่ยอย่างที่เราก็ทราบกันใช่ไหมคะว่าการที่เราจะ รักษาพุทธศาสนาให้ยืนยาวได้เนี่ย ก็ต้องครบทั้ง พุทธบริษัทสี่ใช่ไหมคะก็มีอุบาสก อะไรนะคะ
มันก็ครบ
อุบาสกอุบาสิกาใช่ไหมคะ
ใช่มันก็ครบแต่
เพราะงั้นอย่างเมื่อกี้ที่ครูเขาให้เรียนถามพ่อเขาว่า อย่างฆราวาสเนี่ยไปก้าวก่าย ฐานะของนักบวชเนี่ย ซึ่ง ก็อย่างที่ว่า ฆราวาสเนี่ยก็ต้องมีสิทธิ์ที่จะช่วยกันรักษาศาสนา อะไรที่ไม่ถูกไม่ควรแม้จะอยู่ในฐานะนั้นเราก็ มีสิทธิ์ที่จะ ชี้แจงหรือว่านั่นได้
ใช่แม้แต่เป็นฆราวาสทั่วไปก็มีสิทธิ์ที่จะ ท้วงมีสิทธิ์ที่จะท้วงติง
อย่างข้างนอกเนี่ยใช่ไหมคะหลายๆท่านท่านเป็นผู้รู้เนี่ยท่านก็ยังกล่าวโจทย์ท้วงพระข้างนอกที่ทำไม่ถูกไม่ควรทำพระวินัยได้ใช่ไหมคะ
ใช่ก็ต้องท้วงกัน ไม่ท้วงไม่ติงกันไม่มองไม่อ่านไม่เตือนกันไม่ได้ ต้องเตือนกันศาสนาพุทธไม่ได้เป็นศาสนาที่ต้องถือตัวใครมาท้วงกันไม่ได้แต่มันมีความรู้มีปฏิภาณปัญญารู้ควรหรือไม่ควร ควรหรือไม่ควร บางทีเราก็รู้ว่าเนี่ยท่านผิดนะท่านไม่ค่อยได้บกพร่องนะแต่เราไม่สมควรเหมือนพ่อเหมือนแม่นี่ผิดแต่เราไปว่าพ่อว่าแม่มันว่าไม่ได้ มันก็ต้องมีสิ่งที่ต้องมีคารโวมีความเคารพ ความ ถึงจะว่าเราก็ต้องมีศิลปะ มีศิลปะวิทยาที่จะต้อง ว่าให้ดี เหมือนอย่างเณรน้อยกับหลวงพ่อเล่นหมากรุกกันนะ หลวงพ่อบอกลุกแม่งหนึ่งที นะลุกแม่งหนึ่งทีลุกทีไรก็ลุกแม่งหนึ่งทีทุกทีทุกทีเลยเณรน้อยบอกโอ้หลวงพ่อเนาะลุกพระคุณท่านหนึ่งที ลุกแม่งอีกหนึ่งที อ้าวลุกพระคุณท่านอีกหนึ่งที หลวงพ่อก็เน้นหนักไปลุกแม่งอีกหนึ่งที เณรน้อยโอ้โห ลุกอย่างหลวงพ่อว่าอีกหนึ่งที
หลวงพ่อก็ไม่รู้ตัวอีก
เณรน้อยสุดอดอั้น ลุกอย่างหลวงพ่อว่าอีกหนึ่งที
มันทำให้เมื่อวานนี้ฟังที่พ่อครูเรื่องเนี้ยค่ะอ่อนน้อมถ่อมตนแม้กระทั่งสูงกว่าต่ำกว่าแม้กระทั่งว่าจะตำหนิด้วยเนี่ยให้อ่อนน้อมถ่อมตน นึกถึงเณรน้อยเนี่ยค่ะ
เณรน้อยต้องอ่อนน้อมถ่อมตนมันต้องรู้จักสัมมาคารวะอะไร อยากจะทำยังไงก็ทำไม่ได้มันต้องให้เกียรติ นะ อีกคนนึงแสดงหยาบเต็มทีแล้วก็ยังไม่รู้ตัวแม่หยาบมากแล้วนะยังไม่รู้ตัวเณรน้อยก็ต้องให้คำการสอน นะลุกอย่างหลวงพ่อว่าหนึ่งที หลวงพ่อจะสะดุดหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะ